สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นการ เรียนของสัปดาห์ที่2นะคะ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะ เป็นการสอนแบบ on hand นะคะ ในช่วง สถานการณ์การแพร่ระบาดใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ สัปดาห์ที่2นะคะ เราจะมาเรียนต่อ จากสัปดาห์ที่1ในวิชาหลักภาษาวันนี้นะคะ สัปดาห์ที่2นี้เราจะเรียนเรื่อง คำลักษณนามนะคะ คำลักษณนามคือคำนามที่แสดง ลักษณะของคำนามข้างหน้า โดยมากจะอยู่ หลังคำนาม หลังตัวเลขหรือหลัง หรือคำที่บอกจำนวน เช่น คุณพ่อมีปืน3กระบอก คุณยายมีบ้าน2หลัง 2หลัง ช้าง โขลงนั้นวิ่งเข้าไปในป่า ฉันเห็น นกฝูงใหญ่บินไปทางโน้นนะคะ คุณครูก็จะมีตัวอย่างการใช้คำลักษณะนาม นะคะ มาให้นักเรียนได้ศึกษาและอ่านอย่างเช่นนะคะ คำนามก็จะเช่นคำว่าปีขลุ่ย ลักษณะนามของปีและขลุ่ยก็คือเรานะคะ ก็ขอให้นักเรียนไปศึกษาและไปอ่านนะคะ ดูคำตัวอย่างที่คุณครูให้นะคะ ต่อไปคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียน เติมให้นักเรียนจากภาพนะคะ ต่อไปนี้ให้นักเรียนนะคะ เติมลักษณะนามให้ถูกต้อง เช่นภาพที่1นะคะ เป็นภาพร่ม ลักษณะนามของร่มก็คือ คันนะคะนักเรียน แล้วก็นักเรียนไปทำเองนะคะ ศึกษาจากใบงานที่ได้อธิบายไปด้านใบแรกนะคะ ต่อไป ให้นักเรียน เรียนเรื่อง เรียนวิชาภาษาไทยบทที่2เรื่องควายข้าวและชาวนานะคะ คุณครูได้สรุปเนื้อเรื่องมาให้แล้วนะคะ นักเรียน ขอให้นักเรียนได้ศึกษาได้อ่านนะคะ อ่านทำความเข้าใจ เพื่อจะไปตอบคำถามใน แบบทดสอบนะของบทที่ 2 ตอนที่ 1 ให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ อย่างเช่นข้อ 1เนี่ยนักเรียนก็ไปอ่านมาอย่างเช่นข้อ 1เนี่ย เขาถามอะไรให้นักเรียนไปหาคำตอบจากเนื้อเรื่องด้านหน้าได้นะคะ เมื่อนักเรียนทำจบแล้ว คุณครูก็จะมีแบบทดสอบนะคะ ให้นักเรียน นะคะ เป็นตอนที่ 2 ให้นักเรียนเติมพยัญชนะหรือสระลงในช่องว่าง เพื่อให้เป็นคำที่ถูกต้องนะคะ ตัวอย่าง ข้อ 1 เครื่องมือ เครื่องมือ เครื่องมือทำไร่ทำนาลักษณะเป็นคาน มีซี่ห่างกันนะคะ เรานักเรียนก็เติมไปว่าเป็นคำว่า คลาดนะคะ และข้อที่เหลือ ก็ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดให้ครบนะคะ ให้ครบ จบ ถึงข้อ 10 นะคะ ให้นักเรียนไปศึกษาจากพจนานุกรม แล้วก็เนื้อเรื่อง จาก บทที่ 2 นะคะ ควายข้าวและชาวนานะคะ ก็สัปดาห์ที่ 2 ก็จบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ